สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ พบกับบิ๊กบอสแมวเหมียว 224 กันเหมือนเดิม วันนี้จะไปโรงเรียนนะ ใกล้จะถึงวันเกิดเราแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปดู วันเกิดเราวันที่ 14 เดือนนี้เนี่ย ใกล้จะถึงแล้ว วันนี้วันที่ 10 หรือวันที่ 10 วันที่ 10 นะ ถ้าบอกผิดเดี๋ยวค่อยมาบอกใหม่ ยังเหลืออีก 4 วันเท่านั้น ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ ที่อยู่อ่างทองกันด้วย ตื่นมาหัวเช้า กด Subscribe กดไลค์ และขอบคุณด้วย ก็รอกันก่อน เนี่ย ตอนนี้เราจะทำคลิปให้นานก่อน ระหว่างเรายังไม่ไปโรงเรียน โอ้ย ทำอะไรดีนะ โอ้ย ถอดแว่นดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะจำไม่ได้ ว่าใส่ดี ใส่ดีกว่า ก็ขอบคุณเต็งหนึ่งด้วย อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเต็งหนึ่งคาบิบาร่าด้วย ตามเลย น้องเต็งหนึ่งคาบิบาร่า น้องเต็งหนึ่งคาบิบาร่า เนี่ย ลองไปพิมพ์ดูในยูทูบ จริงๆ เขาจะตั้งชื่อว่าน้องเต็งหนึ่งแมวเหมียว แต่ว่าแม่เขาให้เปลี่ยนเป็นน้องเต็งหนึ่งคาปิบาร่า ตอนนี้ก็ตี วันที่ 7 แล้ว โอ้โห ลงมา ลงมา เจ้าเหมียว มาดูหน่อย เจ้าเหมียวดำหรือเจ้าเหมียวน้อย เจ้าเหมียวน้อย เอาให้ทุกคนลองใส่ดู แป๊บนึงนะทุกคน นี่ทุกคน ลองใส่ดู เห็นเราไหม เห็นเราเป็นรูปขาวดำนะ เนี่ย เราให้ท่านผู้ชมใส่อยู่เลย สบายไหม ก็ปิดคลิปตัวเองก่อนนะ ตอนวินาที